ทุ่งกังหันลม ใช่ว่ะถึงว่าไหม เสียงลมอ่ะดังมาจาก เสานี่ปะ
ใช่เสียงลมข้างนอก
ก็รู้ว่าลมจากข้างนอกแต่มันน่ามาดัง
เสียงมาจากที่นี่หรอก
เตือนเชื่อเขาเด็ก เนี่ย เตือนสังเกตดูนะมันจะดังฟู นะ ใช่ใช่เออ เห็นอย่างนี้ตัวเองคิดว่าไม่แรงไม่ได้นะตัวเองดูพัดลมที่ อะไรนะวิลล่าอะไรนะ ฟู้ดวิลล่าพัดลมอ่ะมันหมุนช้ามากเลยป่ะแต่ลมโคตรแรงอ่ะ แล้วตัวเองคิดดูใบขนาดนี้เนี่ย มันจะกินลมแค่ไหนอ่ะ ตีกันละ หนาวมาก หมาน้อยหนาวไหมหมาน้อย มือสั่นเลย มือสั่นเลยหมาน้อย กล้องสั่นไปด้วย มือสั่นนะตัวเอง หนาวอ่ะ นี่ไงตัวเองกระหล่ำ
เขาเก็บไปแล้วยังวะดอก
ยังยังจึงเอาดอกเหลืองๆเลยมันมีดอกเหลืองๆด้วยนะ นี่ไง
ไม่ได้เก็บว่ะ
คนภูทับเบิกคงจะเยอะอ่ะ
เดี๋ยวลงไปเก็บตะหัวมันมา
กลับไปติดคุกอ่ะ ไปโดนติดคุกแมวนะ
นั่นมันดอกของมันที่ไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะก็เห็นมันรวมกับกระหล่ำไง